ใช่ค่ะ คะ พอดี ในนี้
หนูหนูมาแจ้งความแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่ดูพี่ดู ทำยังไง
หนูหนูโดนเนี่ยค่ะคอลเซ็นเตอร์เหมือนกับโดนมิจฉาชีพอะค่ะ
คอลเซ็นเตอร์ วันนี้มา
คือคือเมื่อวานคือหนูโทรได้โทรเหมือนกับทางหนูก็เลยไปทางที่ธกสเขาบอกว่าบัญชีปลายทางมันเป็นของคนนี้นี่ค่ะนี่นี่นี่
นี่
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วมาพบเจ้าที่
ทางเขาบอกว่าให้หนูเข้ามาที่สถานีตำรวจ
มาประสานประสานเราเรียน
ใช่เพื่อที่จะเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ ค่ะ
นี่นะแกกสิกรหนึ่งหกห้า นี่นี่ไงมีอยู่นี่
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนกับตอนแรกอ่ะหนูโทรไป call center เขาบอกว่าไม่มีชื่อแล้วทีนี้เขาเจอชื่อแล้วเขาก็เลยให้หนูมาตรงนี้
อ่าเดี๋ยวจะให้
คือ
นายเวรเขาเขาจะทำหนังสือไปให้เนี่ยมันมีเลขบัญชีอยู่เดี๋ยวเขาจะทำหนังสือไปให้แต่ว่าได้ชื่อแล้วจะมิสเตอร์มนทามิสซิสมนทาพรม ไม่รู้ตรงนี้เนาะอืมเขาโอนเงินอะไรให้เราเขาเขาบอกจะโอนเงิน
ค่ะ เออโอนเงินค่าเคลมสินค้าเพราะว่าพัสดุสินค้าหนูได้รับความเสียหายถึงพรุ่งนี้ค่ะ
ค่าเคลมสินค้า น่าจะถึง
ใช่ค่ะถึงพรุ่งนี้พัสดุที่หนูส่งไปจริงๆจะถึง
มันมูลค่าเท่าไหร่
จะถึงพรุ่งนี้ประมาณมูลค่าของที่หนูส่งไปประมาณสองพันบาท
หนึ่งพันบาท ที่แจ้งเขาจะโอนไปโอนให้เราแสน
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้บอกเลขบัญชีไม่ได้บอกข้อมูลอะไรหนูเลย
นี้เป็นยังไงครับเงินนี้ไอ้เก็บมานานไหมครับ
เงินนี้หนูหนูเก็บมามานานแล้วค่ะมามาหลายปีแล้วค่ะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกแล้วก็ เป็นใช้ในส่วนของครอบครัวค่ะเพราะว่าที่บ้านเป็นเกษตรกรในการลงทุนปลูกของปลูกอะไรด้วยอะค่ะเป็นเงินเก็บทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ ยอดเงินทั้งสิ้นที่หายไปเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณ ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
ยังไงฮะ
เอออยากฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการเร่งด่วนให้ด้วยนะคะเพราะว่าเดือดร้อนเดือดร้อนมากเลยค่ะคือก็มีคนตกเป็นเหยื่อเยอะ เดือดร้อนค่ะช่วยแบบ เร่งด่วนให้ให้ทีค่ะ ช่วยช่วยประชาชนด้วยค่ะ
เพื่อว่าอาจจะได้เงินคืน
ใช่ค่ะเพื่อว่าอาจจะได้เงินคืนด้วยค่ะเป็นความหวัง หน่อยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเงินก้อนด้วยอะค่ะ มันมัน เสียใจด้วยอะค่ะ
เสียใจจ้ะ หลิโตนลูก เพราะว่าเงินเป็นก้อนสุดท้ายจ้ะ จักสิเฮ็ดจั่งใด
เก็บมาหลายปีไหมแม่
ลูก หลายปีแล้วลูกเฮ็ดงานมานี่จ้ะ มีลูกสาวผู้เดียว รับผิดชอบเบิดซุอย่างจ้ะ
อืม ถ้าอยากฝากถึงพวกที่มันทำอย่างนี้แม่อยากฝากถึงมันว่ายังไงฮะ
แม่อยากให้ฝากว่าอย่าเฮ็ดนำกันและอย่าเฮ็ดกันเถาะแนวนี้ เราทำมาหากินกันดีกว่า
เดี๋ยวจะประสานร้อยเวร ให้เขาสอบปากคำรีบสอบปากคำน้องแล้วก็ในส่วนของบัญชี ที่เกี่ยวข้องบัญชีปลายทาง นะครับจะต้องให้ ทางร้อยเวรทำหนังสือไป อายัดบัญชีตรวจสอบบัญชีกับธนาคารอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน ต่อเนื่องกับที่ธนาคารเขาได้รับแจ้งแล้วก็อายัดไว้แล้ว